สวัสดีครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีวันนี้ อยู่บ้านวันอาทิตย์ไม่รู้จะทำอะไรตอนบ่ายๆนึกครึ้มขึ้นมาก็เลยคิดว่าทำตัวให้เป็นประโยชน์ดีกว่าสร้างคุณค่าดีกว่าก็เลยอยากจะให้ทิปการเรียนภาษานะครับผมจะสรุปเจ๋งๆมาให้เลยเพราะผมรู้ว่าคนไทยตอนนี้อาจจะมีใครกังวลนิดๆว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องขนาดคนที่เป็น ซี อี โอ คนที่เป็นคนใหญ่คนโตเนี่ยเจอฝรั่งยังพลังหดเลยนะครับแบบว่าเหมือนกับถูกดูดพลังเจอซูเปอร์แมนเจอคริปโตไนท์เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมในฐานะที่ผมเป็นคนรักการเรียนภาษามากๆแล้วเคยเรียนภาษามาประมาณหกภาษานะครับจริงๆเจ็ดแหละแต่ว่า ภาษาที่เจ็ดก็คือ ไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ภาษาพ่อแม่เองภาษาจีนนะครับก็เลยก็เลยเอ่อเอานับเป็นหกแล้วกันภาษาที่ผมเรียนมาก็เป็นอังกฤษไทยแล้วก็ ไทยไม่ต้องนับแล้วกัน ฝรั่งเศสอิตาเลียนเยอรมันรัสเซียอะไรประเภทนี้ภาษายุโรปทั้งหลายแหละที่ conductor ต้องเรียนนะครับแล้วผมก็สนุกกับมันมากแล้วก็เลยเรียนได้ดีนะครับ ประเด็นแรกของการเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะต้อง เอา พลังในการเรียนรู้เนี่ยหรือว่า อำนาจในการเรียนรู้มาอยู่ที่ตัวคุณพูดง่ายๆคุณต้องรับผิดชอบในการเรียนรู้อย่าไปพึ่งสถาบันโน้นสถาบันนี้หลักสูตรโน้นหลักสูตรนี้ครูคนโน้นครูคนนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณต้องเป็นคน ปีนขึ้นมาเองเอ่อเขาอาจจะชี้ทางว่าอันไหนปีนขึ้น ได้ ได้ง่ายกว่าสอนเทคนิคโน้นเทคนิคนี้แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบเอง หมายความว่าไง หมายความว่าเราจะต้องขวนขวาย เอ่ออยากเรียนรู้ก็ดูเลิกดูทีวีไทยซะดูทีวีฝรั่งอย่างเดียวอะไรเงี้ยหรือว่า ไม่ต้องฟังวิทยุอะไรมากมาย แต่ฟัง audio ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับหนังสือเสียงที่ผมทำส่วนใหญ่ก็จะมีแทรกภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยเพื่อเหตุนี้แหละเพื่อที่จะคุณสามารถที่จะฟัง บนรถเนี่ยคุณสามารถจะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยอย่าใช้อย่าเสียเวลาบนรถในท้องถนน ให้เปล่าประโยชน์นะครับดูคุณรถติดกันบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใช้ใช้รถเนี่ยเป็นห้องเรียนเป็นการเรียนรู้ได้จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมตัวผมเนี่ยเรียนหลายภาษาได้เนี่ยมาจากการนั่งนั่งในรถนะครับแล้วก็ฟัง ฟังภาษาต่างๆฝึกไปเรื่อยๆแล้วในรถเนี่ยพอดีเราอยู่คนเดียวแล้วก็ฝึกเราก็ไม่ต้องอายใครใช่ไหมแล้วก็พูดพูดไปเรื่อยๆแล้วก็ซ้ำๆอยู่เรื่อยๆเราไม่ต้องอายใคร นี่แหละครับ คุณจะต้องเอา เอา อำนาจการเรียนรู้ทั้งหลายแหล่มาอยู่ในตัวเราเราต้องเป็นคนขวนขวนขวายเองอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นนะครับนั่นคือเรื่องแรกแล้วข้อข้อ ข้อสองข้อสำคัญก็คือซ้อมซ้อมซ้อมเรียนภาษามีแค่นี้นะครับชั่วโมงบินคือทำเยอะๆยิ่งทำเยอะๆยิ่งเก่งนะครับอย่าไปอย่าไป หวังพึ่ง อาจารย์คนโน้นอาจารย์คนนี้หลักสูตรคนโน้นหลักสูตรคนนี้นะครับ ผมรวบรวมเทคนิคที่เจ๋งที่สุดละของการเรียนภาษาเนี่ยอยู่ในหนังสือเก่งภาษาห้าสิบล้าน หนังสือชื่อว่าเก่งภาษาห้าสิบล้านคือผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วเกี่ยวกับว่าทำเทคนิคการเรียนภาษาเจ๋งๆเนี่ยทำยังไงคือถ้าเรามีเทคนิคที่ดีเนี่ยเราไม่ต้องไปเข้าคอร์สเลยผมไม่เคยเข้าคอร์สสักที่เดียวนะครับในการเรียนภาษาเนี่ยเรียนเองหมด <laughs> แล้วผมตอนนั้นไม่มีตังค์ตอนนั้นตอนนั้นไม่มีตังค์ไม่อยากเรียนไม่อยากเสียตังค์เรียนภาษาอิตาเลียนก็เรียนเองเลยแล้วก็ สุงสิงกับเพื่อนๆที่เป็นคนอิตาเลียนนะครับแล้วก็ ในที่สุดไม่นานหกเดือนก็พูดกับวงออเคสตราเป็นภาษาอิตาเลียนได้ หนังสือเล่มนั้นอยู่ที่นี่นะครับเก่งภาษาห้าสิบล้านลองหากันดูถ้าหาในตามร้านไม่เจอก็ลอง ไปที่เว็บไซต์ของผม ดับเบิลยู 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 ดอท บัณฑิต ดอท ออร์ก นะครับ b u n d i t dot org slash shop s h o p นะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยผมขออวยพรให้ทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยมีสนุกกับการเรียนรู้นะครับแล้วก็รักการเรียนรู้แล้วก็รักการเรียนภาษาแล้วก็กล้าพูดนะครับถ้าคุณเริ่มพูดสักนิดนึงเริ่มพูดนิดๆหน่อยๆเนี่ยคุณจะรู้ว่าอ๋อจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วคุณก็จะมีเหมือนมีแรงส่งให้ทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วคุณก็จะสนุกกับมัน สุดท้ายนี้ขอบคุณมากนะครับที่ให้เวลารับฟังแล้วก็ขออวยพรทุกคนด้วยความรักครับจากบัณฑิต อึ้งรังษีขอบคุณครับ